เอวขักเร็วขักเร็วบูบูเดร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 ปีงกอเอ้ยบ่อเลาะช่วยใส่บ่อบักแล้วเผ็ดนี่แหละสาเหตุที่เฮามักเมียเด้อบ่อเลาะอยู่เฮือนน่ะเฮาบ่ได้หารกันกินเมียตำแจ่วให้กินก็กินแซ่บเนาะอือ สวัสดีมุดคุยสุกคนมันเยังอยู่ปลากระเบาเลาะอยู่แลหล็กห้าบอลใหม่อีกเดยเลยอยู่พุ่นนะคือว่านและอยู่พีนะนนพ่นะต้นไม้ตั้มเล็ก้าต้นมะเขง็งหรือว่ามะเข็งที่มากก็อเข้ามากินยเห็นมากได้กินเลมากบวคนเหากมากคือกันได้มะเข็งเนี่ยแบบเจาะเก็บเอาล,ลายๆเจะาะต้มกินก็ได้นะอืมต้มแบบกินมากมันบวกกินและต้นมัน ซึงใช้ใจจะกินต้นนี่นะมามาเข่งเนี่ยมากินเนาะเมื่อวานนี้ลมแหงแล้วก็นาวเนี่ยมือนี้นาอากาศฮ้อนไรนี่เปียกเบิเดแถวนี้นำแหงกระตรนำนำเกลือนซีละน้องโอ้โอ้โอ้ลงมาไปแล้ว ยางมาหอดพีแล้วคันทาแบบคนยังนุ่มยังอายุยังหน่อย,อยก็โอเคอยู่เลยทาคนแบบชุบผ้าโบกแหงมาพีนะบ่ได้แล้วเพราะว่ามันใกล้แน่กับไกลกับพอได้ย่างนำกินนำใสสบายดีออเกินหนำเลยนำสาบเน,นาะ อยู่ป่าน้ำชาอุ่มันสะอาดพี่นนองแซ่บกินส่วนเครื่องครองเฮาแล้วก็เปลวไทางนี้บ่เลาะไปทางนี้แล้วเครื่องแล้วไว้บนนี้แล้วก็หอกก็นยังอยู่ได้ก็หอกบ่อเลาะพันใดเมื่อเสร้ารับคอยสิไปทางนี้ขึ้นภูนี่เลยมาเด้อไฟวางมาลัดกระหอกลัดนก นเศ้านี่ก็พอได้นกกาหอกแต่บุบ่ยยา,ายซํำเวลาเราอยู่ป่าแบบเมือม่อยๆนซึมๆถ้าคนแบบบรเคยนอนป่าบรเคยหากินเข้าป่ามอดซองสามมือเป็นไข่ใลยสำหรับเราเข้าป่าตลอดก็ยังแบบเมื่อยอยู่เป็นไข่และไข่เนบางทีเขาซื้อยามาเกี่ยมเครื่อง ที่ได้ครตเฮาเฮ็ดบดได้ปลายคัน้ามีแบบลายลายเฮ็ดบดหน้าแกงอยากเนี่ยแต่สำหรับข่ยนะกินบลายเฮ็ดบดมันเจ็บทองพี่้อา ลึกลีนุงนะัดบดา้แล้วยุงมันลายเลยแล้วก็ยิงกห็กหอกก็หอกอยู่คอนหม่เห็นแต่หัวแล้วก็สำหรับหอยหิงน้ำไร่นี่นี่นี่คอนหม่นี่มอยู่ ได้เสียดายามาหอดพีมังไหน้ำเบิดไปแล้วคุกม,มังไห้มังไหนะั่สูงอยู่มังไห้สุกน้ำเบิดแล้วสัตว์ไปอยากออกลมแหงอะไรถึงๆก็ได้ เมื่อยไปแล้วเมื่อนี่ถ้าเหาบุไดก็หอกหรือว่านกเชียให้บอเละาะถ้าผู้ไดบุไดแล้วก็เชได้ไดปมดินหรือว่าดาวดินประมาณ5บาทนี่แหละหรือว่า5เถืออนนี้จะหน่อยเชียไปหาเพิ่น ดังไฟทาเบาเลาะยังม่ทันมาชวนเรามาหอดก่อนแล้วช่วงนี้นะคำไวไปในะยังโบมาในาชีได้ไม่เชียให้เบาเลาะแน่นอนไปใส่ มัอนีห้หู้สึกน้าเมื่อยนี่เลยเมือเ่อยล่ะนึงมาแบบออกกินน้ำอยู่ป่าบริตมเจ็บทอ้องซองเอถือซ้ำเถือไปไายแล้วมันเจ็บท้องแล้วก็หานอนแบบนอนบกคักแล้วก็เจ็บหัวเนี่ยเป็นวินดังไฟทาแล้ว เพิ่งได้ขอหอจังหน่อยมีแต่ดาวดินแหละเมออื่อยอยู่ยังเมื่อยพักผ่อนแบบเจ็บหัวลีอยู่ปลาลายเหมือนายบัน่นแบบนี้แหบบละแล้วก็บาเล่ะเพิ่นมาหอแล้วชิทามเพิ่นก่อนขันท้าโปรบโปร้นี่ชีคือตามสัญญาแหละ ดาวดินหรือว่าพมดินนี่แหละจังได๋คือแกช่องอยู่มานบ่ตวมปวมโอตัดเสื้อน้องเอ้ยเพิ่นแกช่องนี่จังปมคือเก่าใครแน่อยู่บ้านมีาวแกให้เนาะอือปาอยู่ปาเขาบ่แกให้เจ้าเด้อโอ้เฮาแกเองน่ะก็ได้นะบน้อยจแมงแมงแดงนี่ติดโตเฮานี่บ่ได้เด้อนี่บ่พอยังเลยบ่อด้ก็ฮอกบ่ได้บ่ได อย่าแล้วเนาะคันคิดคิดว่าพอยงเดียวคอยบ่ได้ค่อยแล้วสิเดาดินเดาเดาจังไดก็บรรลุแล้วก็หอมมันจะมันเป็นอะไรมันบ่ได้ตายบ่กบอบอกคอยได้แล้วเจ้าได้เดาดินนี่นะข่อยชาจีบจับเขียดโตดนี่เอาไปแล้เจ้าเดาดินก้อนนี่เอ้ยอย่าแล้วก็หอมเอายังได้อยู่เขียดนี่เลยได้เด้เลาะเขียดเห็นยี่รอกชีฮาโตนี่กินบะกระปูนี่ ระปูกไยังอยู่ดิใช่นักปูนี่ด้วยบ่อืมตามห้วยนี่กระปูโอ้เขียโตดกับคันเท้าจับก็ได้อยู่4-5โตนี่ตัวนึงนี่ีก้อนหีนเนาะเอาไม้ก่อนมาแบบมาแทงๆบ่ลาะเพิ่นพอมังให้มังให้มังสุกแต่มังให้น้อยแล้วเฮากินข้าวปิ้งก็ฮอกมื้อเช้านี้ขอบ่ลเพิ่นดอแล้วก็ปิ้งแล้วก็เก็บเครื่องเอาป ไปนอนยู่พุ่นเลยได้นอนเผากุ้งมังให้เลยเอาไม้มาแทงเขียดหาจับเขียดเนี่ยแล้วก็ทับเขียดแทงเอาเลยเลโกพีงกูหอกเนี่ยกินเขาไปาพุ่นเลยเด้โมพักเมื่อก็ยังชูต่อลูกชายบางทีไปพอกแบบยันมีสัต์ใหญ่ยี่ปุ่นเห็นเห็นแล้วแกบาง บางน้อยนะเบละเพิ่นพออยู่แต่บางทีบางรัวเข้าก็มีโอเคแล้วจัดการจัดการบะเบาะปลาอะไรเอาเบ,บเ็ดขึ้นมาบบนไ,มได้ด้วยนี่ชิรัยว่าเอาเบ็ดมานี่ปลาไะไปลาอะไรใหญ่เลยเนาะ Ua tí hàng mùa đài mba hết hèn hèn đây, ơ, ai ừ, à, chấp mày <laughs> lút lút nhang nhang lút luôn không? nhang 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 <laughs> bay leo bay leo bay oh. leo Dạ đấy, bà mình bay leo bay leo bay leo bẹp leo bay leo đấy Bà lầy กินอะไรได้เหรอเอาเพราะมีจอนมันคางใหม่ฮันนี่ใหม่นี่พ่ออืมถ้าแบบข้าวเจ้าเคยกินแบบปลาไหลนแซ่บอยูเ่เลยต้นนิงหน่อยนะกินอยู่บัดต้นใหญ่บ่ก,กินมันคลำไปแล้ว่าอยู่สัมเคียด พี you, the the in, the ่น hey? ้องยอมรับว่าหลายละเอียนเท่งนี่แทงแหงแล้วเด้อชีรายว่าเอาเบ็ดนี่มันเอาเบ็ดเด้อหลอดเด้อไปไปไปมันไปแล้วไปแล้วปุ๋ยไปแล้วปะอืมไปแล้วเอียนสองโตเลยผัดไปนี่นีมันอยู่ค่ะนี่คือคิดว่ามีเอียนมีเนาะถึงลายนะมีมีหันเอียนใช่ จะได้เอากินบ่ได้ดิกินได้นี่กินขักด้วยบ่มันเอาเบ็ดนี่อย่าลืมเด้ออืมบ่ฮอดสองนาทีทนอนเมื่อคืนนี่นะาลายได้เขียโตแต่อยู่นี่นะ่ะได้บะลายซำหาจับกับบะได้ไม่ใช่ดได้เอียนก็อหอกเผาแบบครัวแต่เมื่อเ้านี่เผาแบบจนชุกเลยแลวเอามา คางไพ่มาอุ่นคืนแล้วก็ใส่เปียงนัวเกลือให้เจ้ากินโรตเคเปียกกับเพอนี่ยวเขากินกวางดกว่าโอ้อาากับกับแกงขีล็กนี่ให้เจ้ากินโลดเห็ดบดเก็บเอาเห็ดบดโบลายถ้าลายนะครับอยู่ดีเก็บเอาหลายๆแกงใส่ปลาหรือว่าเมนูม่หนีกับแกงใส่กวางกระคักอยู่ ยังอ่อนฮะก็ไใหม่เอาไฟออกก่อนเดี๋ยวมาปีนก็หอบอละเพิน่นเพิ่นจับได้แล้วเอียน,นว่ากินปีงเอียนใช่ได้ไปเอาเบ็ด บ็ดนําปะอยู่เหือเบ็ดนลาอยู่ประมาณชาวปายเดี๋ยวไปเอามามันไก้ได้เหือบนบนานอนเสได้หลายเอเห็นลาอยู่เอียนหากได้ตัวเดียวเนาะได้ตัวเดียวเห็นอยู่บ่ได้ลตัวนึงหลุดไปซโตคถ้าเฮาใสเบ็ดได้หลายเด้คัอ อืมขนาดเราเห็นสองตัวมือเราชีห้หาแบบคันทาเห็นลายเชี่ยเอาเนะเาะละเนะเาะมือแกงอยู่เหอนนะครับหอมดี อาหารมาหนีก,ก็คักแล้วคักแล้วคักแล้วบเดอดเดืดดดอดเอดปิงกหอกเลยชิเผามักเผ็ดเลยชิตำเลยบ่เลาะชุ่ยใส่วบวบแล้วเผ็ดใส่เมื่อวานนี้ว่าคันควายได้กหอกได้นกขวายปิงใบไฮสุกเลยชิภาคุสาวพี่ตัว้าเนาะ บอกแบบนั้นเขาก็ได้เบาคือประชาชิเขียดและชิพักในเอียนเยียนใหญ่แค่หนเอียนเอียนเนาะแชบแล้ได้หกเอียนม่ไมมไหมไเออจังหวะมันได้ชุกแลเก็บไว้แล้ว

เฉพาะจะเอาเมียนมเนาะออเบ่มักแล้วโสดมาลายปีน <c oughs> ี่ยาพปคืดแบบนั้นไ <c oughs> อเติงว่าเนาะยาพปคืดแบบนั้นไอ้เติงไอเติงดุได้เติงเลยอ้าวลมมาอีกเด้อ ปีงก็หอกชุกเรียบร้อยแล้วมีแต่กินอย่างเดียวเบื้องนะงามเด้อไผ่ไผ่ไอยากก็หอกมาเด้อมาลองไปหากินกับเบา้าเลาะขาดบุไดก็คือก็หอกน่แหละได้กินตลอดขาดบุไดเลยฟานนะบุไดย,ยูพี่นะก็หอกคันธาแบบเอาสมาร์เอาได้หรือว่าสมาร์ยิงได้ก็โอ,โอเคแล้วหอกมันลาย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินเขา่าไรเฮาเผาอยากไปแน่ยเลยบอเลาะพิ่นพอแบบมบังไห้ซุกไหนสิไปนอนอยู่พุ่นเลยมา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 อยากเข่าแล้วมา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 กินเขา่าเริ่มสิเก่งแล้วบอเลาะหยอดเลยเก่งมากมากเลยบอเลาะเข่าแซ่บจะว่ามักแจว๋วจับแกยวโลดมา <laughs> Sao <coughs> ừ. <Sạo> rồi, <coughs> ừ. à, ừ. Ừm <coughs> à, ừ. <coughs> ừ. à, <coughs> à, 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 cái à, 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 Bố mắc à, chèo à, sẽ ăn à, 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 กินขา้าวกะข้อให้ได้หานมื่นเอ้านี่อืมอน,นี่อยากข่าวแล้วอืมอืมเอ้ากินกะหอกคือกันเลยเลยเลยลงมามาพเพียวชี้งเงาเงาเนยเถื่อมาสามตนกินข้าวกินหนำเรียบร้อยหมนแซ่บได้พอได้กินอยู่ แล้วามาเข้าเรียบร้อยแล้วมาไว้วันนี้เลยเครื่องแบบเครื่องธรรมดาปะอยู่นี่แหละตอนนี้เฮาสองคนมาหอดตอน้นมังไห้แล้วมังไห้กำลังสุก แต่บางเห็นยังมุเขาอยู่แล้วก็เข้ามาหอดพีเร้วโอ้แล้วก็ตัดตัดไม้ออกเองเนาะบ่อนายูน่ะนนะสะอาดปลอดภัยแล้วก็ทั้งน้านะตัดเบิดต้นไม้ลำน้อยตัดตัดเลยสบายอะ่ะเขาซองเห็นแบบสัตว์กลางคืน แล,าลาลแล้วตอนเช้ามืนสบายยิงนกยิงหอกก็หอกน้ำลายบ่เหรอโอ้ลายโตเลยเออมัดตํ้ๆต้เนี่ยกูว่าสูงนี่ตกนี่คือการเก็บได้เราสองคนมัดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ลงไปกินน้ำก่อน บอละว่าตอนแรงก็หอกนาลายอยู่ในกับนกเป่าสังเกตเบึงมังไห้มังไห้มันก็มังไห้หน่อยแท่นี้กลังเริ่มสุกแล้วเมื่อวานนี่ก็เผามังไห้แะ้วไม่หน,นี้ก็ได้เผาอีกถ้าแบบลมโมเหงสัตห์เนแล้วก็บ,บ้างลวกแเ่นี้มีอยู่คันตาซุกเฮาหรือว่าเฮามานก็โอเคได้อันนี้ก็บ่มันใจเรื่องหากินแบบเคยไปก็ นอเลาะเนาะอยู่แล้ว,ว,ลวบ่ได้ต้องไปไปพ่อกันตอนเช้ามื่อนพี่น้องเขาได้ยังไอาหารการกินโอเคพี่น้องก่อนอื่นหมดต้องขอ,ขอบใจผู้ติดตามแลครับชมขอบใจล,ละละอยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าไข้คอยนอนรับในเงินมื่นเด้อนอนตื่นในเงินแสนแต่ละคน